ครับผมนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เบลมิวสิคซาวนะครับผมก็มี pre นะครับเป็น pre cross นะครับสี่ทางนะครับเบสกลางแหลมแล้วก็ pre นะครับสี่ทางนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมขายอยู่ในราคานะครับแปดร้อยพร้อมส่งแล้วกันนะครับสนใจก็ทักมาคุยกันแล้วกันนะครับไปเก็บงานเอานิดหน่อยนะครับผมไปเก็บงานเอานิดหน่อยผมบอกก่อนนะครับว่าไปเก็บงานนิดหน่อยมันใช้ได้นะครับผมไปเก็บงานนิดหน่อยคือมันใช้ได้ นะครับ ดังอยู่นะครับตัวนี้ก็ดังอยู่คราวนี้นะครับผมมันจะมีจุดที่ผมถอด ไอ ซี ไปใช้นะครับก็คือมันจะมีกลางกับแหลมที่ผมถอด ไอ ซี ไปใช้นะครับไปเก็บงานเอานะครับเอา ไอ ซี มาใส่ใช้ได้นะครับแล้วก็จะมีไฟวิ่งที่ผมถอดไปใช้นะครับสองช่องแค่นั้นเองนะครับตัวนี้ไม่มีฝาปิดนะครับผมไม่มีฝาปิดนะครับเพราะเดิมเดิมมันรู้สึกว่าจะใส่เป็นแผ่นอะคริลิกมานะครับ ก็เลยเลยไม่มีฝาปิดนะครับผม ไม่รู้ว่าแผ่นอะคริลิกมันหายไปไหนแล้วนะครับไม่มีฝาปิดนะครับผมตอนนี้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับใช้ได้แล้วก็จะมีไฟอ่าไฟวิ่งเนี่ยนะครับ หนึ่งแผ่นนะครับ นะครับอยู่ให้อยู่นะครับผมโอเคนะครับไปเก็บงานเอานิดนึงนะครับตัวนี้ผมขายแปดร้อยนะครับพร้อมจะส่งนะครับคุ้มแน่นอนนะครับเพราะซื้อใหม่นะครับราคานะครับไม่ต่ำอยู่แล้วนะครับ สองพัน กว่านะครับซื้อใหม่ไม่ต่ำอยู่แล้ว สองพัน กว่านะครับสไตล์นี้นะครับหรือว่าซื้อมือสองนะครับก็จะน่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นนะครับเราไปเก็บงานอีกไม่กี่ร้อยเองนะครับคุ้มแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมไม่ค่อยมีเวลานะครับก็เลยไม่ได้เก็บงานให้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงกันนะครับผมโอเค ที่จริงอะไฟตัวนี้นะครับมันใช้ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ต่อแค่นั้นเองนะครับท่านก็ไปหาจุดต่อเอานะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง test เสียงกันนะครับตอนนี้ผม test อยู่ที่ pre นะครับ pre กับเบสเนี่ยนะครับตอนนี้มันใช้ได้นะครับท่านจะไปใช้อย่างนี้เลยก็ได้ก็แล้วแต่ท่านนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกัน แรงนะครับผม อ่าลืมบอกไปนะครับแรงนะครับแรงยอมรับเลยนะครับว่าเสียงแรงพุ่งๆเลยนะครับกระฉูดเลย
รอบนี้ในจังหวะรำวงครับในรอบแรกเรียนเชิญสำหรับทุกท่านครับอยากจะมาร่วมเปิดฟอร์รำวงเรียนเชิญด้านบนได้เลยนะฮะ
อ่ะนะครับปีใช้ได้นะครับต่อไปผมจะลองช่องเบสให้ นะครับว่ามันใช้ได้นะครับผมโอเคนะครับ โลนะครับ ไอเสียงเบสเนี่ยเทปตอนลองเนี่ยนะครับ มันจะไม่ค่อยได้ยินนะครับผมท่านก็ไป ใส่สาย Small Talk ฟังนะครับ แต่ผมบอกว่ามันใช้ได้นะครับ เบสกับ pre เนี่ยใช้ได้นะครับ ไอตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ผมถอด ไอ ซี ออกนะครับ ถอดออกไปใช้ก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ได้เอามาใส่นะครับ ก็เลยขายตามสภาพนะครับแปดร้อยพร้อมจะส่งให้แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมไม่มีฝาปิดนะครับ ย้ำไม่มีฝาปิดนะครับ ผมโอเคนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเบลมิวสิคซาวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอนส่งเท่านั้นนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมโอเคนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผม